สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน ผม Toy Kuwan นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองของวัน พฤหัสที่สิบ มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตอนนี้ก็ สิบหกนาฬิกาแล้วครับ สิบหกนาฬิกา หกสิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นพี่น้องครับ พี่น้องเห็นครับงานเมื่อเช้ากับตอนนี้คนละเรื่องเลยขอบสระทางด้านทิศตะวันตกนี่เต็มแล้วครับเพราะว่าเราวิ่งทั้งวัน น่าจะประมาณร้อยกว่าเที่ยวครับร้อยเพราะมันสูงนะครับมันสูงสี่เมตรสี่เมตรกว่าแล้วครับพี่น้องดูนะครับดูพี่น้องดูดูความสูงของมันป้าที่โทษตอนนี้ขุดสระได้ประมาณหก ผมดูแล้วน่าจะหกสิบเมตรหกสิบประมาณหกสิบประมาณหกสิบกว่าเมตรแหละครับประมาณนี้แหละพี่น้องดูนะครับ โอ้โหดินออกไปอย่างเยอะเลยแต่ เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเราได้ทั้งสระได้ทั้งดินถม พี่น้องดูนะครับ เพราะว่าสระนี่เราจะทำแบบวนได้ แล้วก็ ในสระน้ำนี่เราจะมีต้นบัวชมพูเต็มไปหมดเลยเพราะว่า ดอกบัวนี่เป็นวัฒนธรรมของเราส่วนเรื่องพี่น้องดูนะครับเรื่องงานถมดิน วันนี้ได้งานอย่างเยอะเลยแมคโครทำงานอย่างมีประสิทธิภาพดินทางนี้เราพอแล้ว น้องดูนะครับเดี๋ยวก่อนจากดูเรื่องเกาะอีกก่อน เกาะอีกไปไกลแล้ว <laughs> อ้าวมามาดูเรื่องนี้ต่อเลยดูเรื่องถมดินอ่ารายงานตลอดเวลาเหมือนกับพี่น้อง ที่บริจาคเข้ามาหรือยังไม่บอกบริจาคเหมือนกับอยู่ในหน้างานด้วยกันกับ Toy Kuwan ตลอดเลยพี่น้อง <laughs> เหมือนกับอยู่หน้างาน Toy Kuwan ตลอดเลย <laughs> เพราะว่าวันนี้นี่แมคโคร แบ็คโฮ ล้อสองคันแล้วก็รถไถวันหนึ่ง วันหนึ่งตกประมาณสองหมื่นสองพัน ชุดหนึ่งนะครับเขาทำงานวันนี้วันที่สองและ สองครึ่ง นิดหน่อยเพราะว่าเมื่อวานนี้แมคโครก็ทำงานแต่ Toy Kuwan กำลังจะสื่อให้พี่น้องเห็นว่า งานดินนี่ คืบหน้ามากเลยเพราะว่า มันช่วยได้เยอะอะแมคโครช่วยได้เยอะมากเลยผมยอมรับแมคโครพวกนี้นะ พี่น้องดูนะครับ ดูรถวิ่งตลอดเวลา <laughs> รายงานความคืบหน้าเหมือนกับ พี่น้องอยู่ใน ร่วมกับ Toy Kuwan มาร่วมอยู่หน้างานด้วยกันเลยอ่ะพี่น้องคิดดู สนุกสนานมากเลย <laughs> เออพี่น้องดู Toy Kuwan ก็ยืนแต่เช้ามานี่แหละครับยืนคุมงานตั้งแต่เช้ามานี่เพราะว่ารถมันทำงาน ค่าใช้จ่ายมันสูงวันหนึ่งมันสองหมื่นกว่าบาท สองวันกว่าสองวันครึ่งนี้ก็ปาก็ไปเกือบห้าหมื่นนะครับค่าแมคโครนะครับ <laughs> งานก่อสร้างใช้เงินจริงเมื่อเช้าก็สั่งเหล็กไปแสน ถ้ากับว่าวันนี้ใช้เงินแสนห้าเลย <laughs> พี่น้องดู พี่น้องดูนะครับเออผมทั้งบวกรถด้วย <laughs> บวกรถด้วย เอาละอ่า ทั้งโบกเราด้วยทั้งทางงานด้วยพี่น้องดูสามนาทีกว่าแล้ว วันนี้คงไม่เดินไปทาง อ่า ศาลาพบสุขหรอกเพราะว่า งานมันเรียบร้อยดี กำลังจะเดินพาพี่น้องดู ถึง ถึงถึงรถสิบล้อที่เขาถมดินรถไถเห็นไหมครับพี่น้องโอ้โหเดี๋ยวผมไปใกล้ๆเออ ใกล้ไหมโอ้ยสามนาทีครึ่งได้อยู่ ดูพี่น้องดินดินมันขาดเยอะไหม ดินมันขาดเยอะมากนะไม่ใช่น้อยๆขาดเป็นไร่อะ <laughs> ขาดเป็นไร่สองไร่ดูดินมันขาดดู แต่เราก็ถมไร่มาเรื่อยๆเลยมันได้ประโยชน์มากเลยยอมรับเลยว่า โอ้โห ก่อนอื่นก็แวะเขาก่อน <laughs> แวะเขาแวะโฮมสเตย์ดูบรรยากาศพี่น้องเอ้ยจากบากอนเอ้ยเย่เย่น่าอยู่มากเลยเย่เถืองไป <laughs> บรรยากาศนี่มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว ที่ Toy Kuwan ขับรถมาหนึ่งสามร้อยกว่ากิโลไปกลับนี่ มาเห็นบรรยากาศแล้วหายเหนื่อยเลยพี่น้องดูนะนี่ทิศตะวันตกนะครับ เห็นไหมครับ ถนนมันเชื่อมกันแล้ว เราทำเชื่อมกันแล้ว ระดับก็เกือบใกล้แต่ว่ามันถึงแต่ที่ที่ Toy Kuwan หายเหนื่อยคือ ทิวทัศน์พี่น้องเห็นไหมครับเขา <laughs> แวะหน่อยหนึ่งแวะเขาก่อนหน่อยหนึ่งพี่น้องดู ชัยภูมิมันสุดยอดมากเลยโอ้โหพี่น้องดูครับนี่ ติดกันกับทำโฮมสเตย์พูดบ่อยครั้งมากเลยว่าโฮมสเตย์ถ้าอากาศไม่ดีเขาไม่ทำกันพี่น้องดูนะครับป้าที่โทเขาว้าที่โท โอเคไม่มีอะไรรายงานความคืบหน้าคลิปที่สองของวันที่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตอนนี้ สิบหกนาฬิกากว่าแล้วนะครับ Toy Kuwan เลขาสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนามรายงาน สวัสดีครับสวัสดีครับ